อืม นี่มันเป็นอาจารย์ แกไล่ป่าก็ได้เอาเอาขี้ดินไล่ป่าไปก่อน เห็นรถป่ะพี่น้องอยู่ในป่าผมอือในป่าผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ยังอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์เหมือนเดิม อยู่กับเจ้ามาร์คซิก เห็นแต่มือยังก็ยังว่าเห็นตัวเห็นแต่มือไปก่อน อืม เนี่ยงานถมสระน้ำแห้งเบิดแล้วล่ะ ขึ้นป่าพนักงานเก็บป่าสองคน ปลาไปเยอะพี่น้องต้องใส่มันมันอยู่ไกลห้วยปลาลงห้วยหนีเบิด อืม โอ้ขี้ตมขึ้นลายเห็นเห็นตัวปลาวัฏบาดเนี่ย งานถ้อยพี่น้อง เนี่ยบักถ้อยอย่างเดียว ผมใช้ยังติดเทศให้หน้าก็เอาคู่ผุนลงมากับคู่นี่จังหน่อย พี่เอาราคาแบบนี้ดีทำเป็นชั่วโมง ชั่วโมงละสองพัน ที่เห็นที่นี่ก็ว่าเกือบชั่วโมงแล้วป่ะ น่าถึงแล้วล่ะ แต่ปลาตะเพียน แต่เป็นงานเหมาคือสิบ่บ่บ่ได้ดอกงานเนี่ยต้องเป็นงานต้องเป็นงานชั่วโมง คือสิได้ อืม ส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนหลายปลาคอก็มีของบ่หลาย อยู่กับไผติกับอาจารย์โอก อาจารย์โอกมือหนึ่งของ มือหนึ่งของไอ้ ทีมงาน มาอยู่นี่เดี๋ยวข่อยจังปลอดภัยอย่าหยุ่มมานี่เด้อ ห้ามเด้มาโคกขามเพิ่นเอาไว้ห้ามเอาออกของเพิ่น แล้วถอยได้สิถอยได้พี่ ถอยสองต่อ อ่ะ อารมณ์ดีแล้วเราขับรถไปน้ำยิ้มไปน้ำตลอด คนอารมณ์ดียิ้มดีเลย ฟังเพลงไป ถึงบ่ลูกพี่บ่ถึงติ ก็เฮ็ดเป็นให้หน้าให้เดียวกันมาเลยเนี่ยให้หน้าให้นี่กับต่อใส่กับให้นี่ แต่ต้นขามใหญ่ที่เราบ่ออกต้นขามใหญ่นี่เอาจงไว้ เหลือไว้เป็นอนุสรณ์ จังได๋อาจารย์ขึ้นนั่งรถไปรถมามา เขาขึ้นนี่ล่ะติ ขั้นใดดีขั้นที่ไปซ่อมกล้องนั่นแหละพี่น้องเขาเพิ่งกลับมาเฮ็ดงานได้หลายงานแล้วล่ะคือบ่ได้มาถ่ายแก เดี๋ยวเกียเดี๋ยวแกเอากล้องไปซ่อมล่ะเป็นไดอาจารย์ตักไปใส่บัดนี่ มันยืนบ่เที่ยงติ เดี๋ยววางแผนใหม่ก่อนแล้วว่า เราสิแต่งบ่ยืนใหม่เราสิย่างมายืนพี่ หาที่ยืนใหม่ มันยืนบ่ถนัด ไป มันก็เป็นสิ่งพี่น้องงานงานเฮ็ดแมคโครคันเดียวมันบ่คืองานอยู่กับสิบล้อเด้อยู่กับหกล้อ โอ้จะดูคันนั้นทีคันนี้ทีถ้าเป็นงานงานเวียงก็สิประมาณนี้ล่ะงานถ้อยงานเวียง อยู่คนเดียวทำงานคนเดียว เฮาก็บ่รู้สิพากหยังเนาะมันไม่มันเด้ ต้นขามเสียไปหนึ่งต้นเต้าต้นนั้นเอาออกต้นนี้บ่ออกข้างหลังผมนี่ มาฮะนี่ได้บ่ยืนแล้ว ระดับก็ ระดับให้หน้าบอกก็สิประมาณบ่สถานีบ่เต็มดอกเพราะว่านี่เป็นเฮ็ดให้หน้าพื้นให้หน้าพุ่นแล้วมองรถสิบล้อจอดอยู่พื้นระดับพุ่น คันมือนึงกันมือละเต็มเต็มมืออันนี้มาบ่เต็มมือดอกอันนี้มาเฮาก็มาส่งบ่ายๆ ช่วงบ่ายๆบ่เต็มมือดอก ถามว่าชั่วโมงชั่วโมงละสองพันแพงบ่ เพราะว่าบ่น่าแพงบ่แพงหรอกชั่วโมงละสองพันมันเป็นรถใหญ่เด้ ถ้าเป็นรถเล็กก็อีกราคาหนึ่ง อันนี้เป็นรถสองร้อยนะคันรถร้อย ร้อยยี่สิบหรือ คันแคทก็สิมีมันมีหลายรุ่น แคทก็มีร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ มันจ้างเการุ่นใหญ่เลยพี่น้องมันต้องคุ้มทั้งนั้นไปย่างไปดูพี่ แต่ต้นนั้นหรอกต้นแก่ แก่นา ไปถิ่มเสสาด้วยแล้วว่า ไปไปไล่ไปไล่ปลาไป เลยย่างไปขวดเอาฟังพุ่น เราต้องไปเด่นฟังพุ่นก่อน เพราะว่ารถไม่แก่แล้วว่าเจ้าของหน้าเราบ่ให้เอาใส่ไว้ในสา เพราะแกจะทำเฮ็ดให้หน้านะเพื่อย่ำไถย่ำหยัง เราอยากเราเหยียบแล้วว่า นี่ปลาไหลบ่จัน โอ้ขี้หินมาถมเนกลงบาดนี่เออ ได้ยังโอ้ปลาบ่ ปลาข้อใหญ่ติจัน เต้นดงบ่นึง มันหรือแก่พุ่น ปลามาลีอยู่แก่พี่แล้วเบิดนี่ อืม เนี่ยตักไปเลยตัวหนึ่ง ไอ้มีตัวหนึ่งแล้วว่า นี่ปลาคอเต้นนี่พี่ต้องเลี้ยงเลี้ยงนี่พี่ มาน้ำปลายไหม ไล่ไปจานไล่ไปไล่ปลาไป โอ้ลมตัวนี้ แกนี้ล่มตัวเนี่ย สิขึ้นมาบ่วันเนี่ย แกงข้างขึ้นขึ้นมาเถอะ อืม ว่าไงจัน เฮ็ดจังไดดิ บ้านเฮ็ดเล่นแท้ เนี่ยแล้วเก่ามาได้เครื่องนึงเลยให้หน้า ไปเราถอยไปไว้ เราจะถอยดินมาอีกเดี๋ยวไปเบิ่งปลาน้ำตาเบิ่มก่อน มันได้ปลายังมาให้ว่าหัน ปลาคอใหญ่เตี่ย ฮะ ปลาตองน้อย เดี๋ยวมันขึ้นมาพี่ พี่ตัวปลา ปลาตองพี่ก็มีเดี๋ยวจับปลาก่อน จะบ่ลมบ่เหรอ เดี๋ยวตัวปลา เอาปลา ลมบ่นี่ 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 ไปขึ้นได้บ่นี่นี่นี่ตัวปลา อ่ะ ปลาตองตัวนึงที่ไปเอาบ่ได้ปลาตองน้อยอืม ปลาตองน้อยเอาบ่ได้ ฮะ ปลาตองน้อย ไม่ไม่ปลาไหลวะฮะ ไหน นี่แกนน่ะสิมีเนาะ เพราะว่ามันนั่นมันลมได้อยู่นี่ เพราะแก่ทั้งมันบ่ลม น่าที่มองมองปลาอยู่นี่มองปลาป้าพื้นน่ะ เนี่ยเราถอยดินมาเราย่นดินสิ ย่นดินมาสักไข่เด้อ ง่ายแล้ว เดี๋ยวนะกลับคุณไปเท่นก่อน มา เดี๋ยวหาจับปลาก็ได้พี่น้องนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่อาจารย์รถถอยดินก่อน เดี๋ยวให้เราไล่ขีดตัวเดี๋ยวหาปลาไหลจะพาไปหามุมบุญ อาจจะมีให้ลงไปก่อน นะคลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ